เข้าป่าเข้าดง โอ้ย <laughs> นี่ มักกะบุกมักกะแบะ อืม ก็ต้นไม้ นี่คือป่าชุมชนของเรา ต้นกระบุกเยอะ แต่ว่าแก่ละ อ่ะ ออกดีกว่า ข้างถนน ปึ๊บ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 อืม โน่นรถจอด โน่น อ่า แล้วเจอกัน ได้ละ เกิดอีกต้นหนึ่ง พอได้กิน สำหรับ กระบุกเราไปขึ้นรถกลับบ้าน